สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องกกและน้องป้องปายนะคะมื้อนี้พรพิรดีพร้อมกับน้องสาวดาหลาธัญญาพรพี่น้อง เรามากินข้าวพี่น้องหลังจากที่สองมื้อว่าหันมื้อวานมื้อก่อนเฮ็ดงานกันโอ้โฮสุดยอดถึงมื้อวานเราแล้วมื้อคืนเราแล้วสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มนะคะเอ่อแล้วก็อ่าปฐมนิเทศเสร็จแล้วก็มาเอ่อถ่ายรูปแต่งหน้าถ่ายรูปทำปกทำโปสเตอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะหลังจากนั้นเราก็สินู่นนี่นั่นพี่น้องคอยติดตามเด้อพี่น้องเราเด้อหลายสิ่งหลายอย่าง ติดตามความเคลื่อนไหวของบ้านหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องเราตอนนี้เรามานั่งกินข้าวโสเหล่กันซ้ำกับข้าวมาพี่น้องดาราธัญญาพรว่างหันพี่น้องเชื่อบ่ว่าเราโสเหล่เรื่องไปประเทศนอก
<chuckles>
ประสบการณ์ครั้งแรกหรือประสบการณ์หลายๆอย่างเราไปหลายๆหม้องมันสิบ่คือกันเดะอยากให้น้องสาวเว้าให้ฟังเลาเว้าเรื่องเรื่องนี้ให้ฟังพี่น้องคันแม่นคันแม่นจั่งพรพิรดีก็สิไห้ไห้ยืนไห้ผู้เดียวล่ะเอาเว้าให้ฟังแหน่ประสบการณ์ที่ว่า
จ้า
อา
มีโอกาสได้ไปทัวร์ยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ ไปกับอันน้องเออนุชา
อืม
น้องเออนุชาดาวฟ้าปีนนั่นล่ะบัดที่นี่ตอนบินไปน่ะไปพร้อมกัน
อืม
จ้าบัดที่นี่ตอนกลับมานี่น้องเพิ่นมีงานอยู่ประเทศไทย เพิ่นก็เลยได้บินมาวันที่ยี่สิบดาราก็เลยได้มาวันที่ยี่สิบเจ็ดจักเดือนไหนมันจำบ่ได้เนาะ มันก็โดนแล้วพอที่นี่เสร็จปุ๊บน้องก็เลยบินกลับมาก่อนบัดนี้ฮอดมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดดารานี่ก็ต้องเอ่อได้บินมาบัดนี้ได้มาผู้เดียวบ่เคยขี่เครื่องบินผู้เดียว พี่น้องย้านมันต้องมีหมู่เนาะไปต่างประเทศเนาะ
อืม อืม ทางทางทางพู้นทางพู้นโซนใดยุยุโรปโซนประเทศใด
ยุโรปนี่คันเฮาไปได้ก็เข้าไปได้มันก็ไปได้ซุประเทศ เยอรมัน สวิส สวีเดน อิตาลี อิตาเลออีเนเธอร์แลนด์หยังไปได้เบิดซุหม้อง
โอ้ โอ้โอเคๆ
จ้า บัดที่นี่ดารานี่ได้นั่งเครื่องมาจากเบอร์ลิน เมืองหลวงเบอร์ลิน
อืม
ของเยอรมัน แล้วมาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ต
อืม อ๋อ
แต่แต่แต่อยู่เยอรมันนี่ก็ก็ยังเกือบตกขึ้นเป็นคนสุดท้าย
โอ
แต่ก็บ่เป็นหยังก็มันได้ขึ้นมาแล้วก็โล่งใจ
้ ประสบการณ์ว่าติ
บัดนี้ขี่ไปฮอดแฟรงก์เฟิร์ตเครื่องบินมันก็จอดเนาะลากกระเป๋าเข้าไปกระเป๋าช็อกโกแลตสิบเจ็ดกิโลสิไปฝากเด็กน้อยศูนย์เด็กเล็ก
อ๋อ
จ้ามักจั่งซั้นคันไปเมืองนอกนี่สิไปหาเอาซื้อช็อกโกแลตอันละออยสองออยอิหยังจั่งซี้นะมาฝากเด็กน้อยอยู่บ้านมาแจกมันมีความสุขมันม่วน
อา อืม
เสร็จปุ๊บบัดนี้ก็เลย ไปต่อเครื่องแฟรงก์เฟิร์ตพอแต่ลงจากเครื่องเขาจอดแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยลากกระเป๋ามาบัดนี้จักสิไปทางใดพี่น้องเพราะว่าบ่เคยทั้งสิฮ้องสิไห้จักสิถามไผเพราะว่ามันมีแต่ฝรั่ง
อืม
เอาอีหลีเด้ทั้งทั้งคิดย้อนหลังนี่ก็ตลกชีวิตเจ้าของแล้วก็บางเทื่อก็คิดว่าโอ้คือเก่งแท้วะจั่งซี้นะว่าเจ้าของบ่รู้ภาษาเลยเพราะว่าดาราจบปหกอ่านภาษาอังกฤษบ่ออก
อืม อืม
A ฮอด Z นี่อ่านได้ แต่ว่าหันสิเอามาผสมกันเป็นคำแม้กระทั่งชื่อเจ้าของยังบ่รู้เรื่อง
เขาเอิ้นว่าบ้านบ้านเราเขาเอิ้นว่าคุณอีปึกแม่นบ่
แม่นยอมรับเด้
คุณคุณอีปึกก็คือภาษาอังกฤษตั้งตั้งแต่พี่พรยังบ่เก่งเลย
บ่ได้บ่ได้
บ่บ่เก่งอังกฤษเดะพี่น้องแฟนคลับทักมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเลยบ่รู้จักฮอดชื่อเขา
คันอ่านได้เขียนได้นี่คือ I love you เพราะมันเป็นคำพื้นๆ
เออ
เอาก็เรื่องจริงเอาเรื่องจริงเด้นี่เอาเรื่องจริง
ฮัลโหลทักทายหยังจั่งซี้เนาะฮัล
จ้า
โหลทักทาย
I love you เออๆอา
I love you นี่เขียนได้แล้วก็อ่านได้อ่าภาษาอังกฤษ
ใช่ๆๆ
เสร็จปุ๊บอะเนี่ยลากกระเป๋ามาบะเนี่ย มันก็เป็นมันเป็นสามเหลี่ยมเนาะเป็นสามแยกเห็นไหมคือลงเครื่องมาหมองกลางนี่ปุ๊บบางคนก็เลี้ยวซ้ายบางคนก็เลี้ยวขวาเจ้าของมันนี่งวกซ้ายงวกขวาอู้ยกูสิไปทางใดเนาะบาดนี่
เออ เออกูสิไปทางใด
แล้วมันบ่แม่นใกล้ๆพี่น้องสนามบินต่างประเทศเนาะบักใหญ่
กว้างคักว่ะ
อีหลีบาดนี่เอาแหมบาดนี้ใจนี่โลนตุ๊บเลยว่าเถาะ
เออ
สิให้จักสิให้ให้ผู้ใดก็สิมาซอยได้ก็คือคือหัวใจคนคำว่าคนตกใจเนาะหัวใจโลนตุ๊บลงเหมือนลงขี้ดินนะเฮาสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
งวกซ้ายงวกขวามีแต่มองไกลๆเกิดเทแลนไปทางนี้ก็ก็สิปัญหามันผิดแล้วก็สิเสียเวลาแล่นกลับมาเพราะว่าเครื่องเนี่ย
อืม
มันสิออกสี่ทุ่ม
อืม
สิออกไปประเทศไทยนะอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะตอนนั้นมันเป็นเวลาสองทุ่มมันก็ยังมีเวลาที่สิให้เฮานี่ตัดสินใจ
อา อา อา
เอาปุ๊บฮอดสามแยกอะเป็นอะไรเปลี่ยนกันตายเป็นตายวะลองเลี้ยวซ้ายปุ๊บ
อืม
เลี้ยวซ้ายมาไปฮอดเครื่องทางเลี้ยวซ้ายก็เลยเห็นอันเคาน์เตอร์ อันเขาเจ้าเอิ้นว่าไหนล่ะฮะพวกอันที่นั่งทานฉีกบิลคนขึ้นเครื่องบินน่ะนะ
อาๆๆๆๆ
นั่นละ
อืม
ก็เลยแล่นเข้าไปหาผู้หญิงฝรั่งคนนั้นนั่นล่ะก็ไปบอกว่าฮัลโหลสัน I go to Thailand มาสั่นว่าไปบอกเขาซึ่งเขาก็บ่ได้ถามเขาก็ไปแนะนำมันเสียหน้าว่า
เออ
Hello I go to Thailand เออเออเออฉันจะฉันจะไปประเทศไทยอะทำยังไงเว้าไทยใส่เขาบัดนี้เขาก็โอ้เขาก็โอ้
โอ้
ทำแบบเนี้ยเออบัดที่นี่
ไม่รู้จะช่วยคุณยังไง
เขาก็เลยบอกว่าอ่า gate gate อีหยังเกียงเสียเขาก็บ่รู้ว่า gate อีเอออีหยังอ่ะตั๋วเครื่องบินบ่อีหยังก็เลย
เกตนะ
ก็เลยบอกเขาว่า I don't know อ๋อ I don't know สั่นบอกเขา เขาก็เลย ฟังเขาว่า I don't know แล้วเขาเขาก็เลยเฮ็ดโอ้
คือบ่รู้เรื่องบ่
เออคือเขาคือส่ายหัวแบบเนี้ยเขาก็เฮ็ดเออ
ช่วยบ่ได้แล้วว่าซี่แม่นบ่
คือช่วยไม่ได้เออ
โอ้ อืม
เฮ็ดจั่งใดบ่สิบอกเจ้าจั่งใดจั่งซี้
สิให้มาเนี่ยโอ๊ยเพิ่นได้ยินนำเราบ่ตัวข้างๆ <laughs> มันดังเนาะเสียงก็เป็นคนเสียงดัง
บ่เป็นอ้าวเว้าโลดมันม่วนเนาะมันม่วน
นะ เสร็จปุ๊บบัดนี้ก็เลยเขาก็ เขาก็ซอยเราบ่ได้แหมเพราะว่าเขาก็เฮ็ดออกมาแบบ
อืม อืม
โอ้เนี่ยจังซี้ขึ้นมาเพราะว่าเราไปบอกเขาว่า
อืม
I don't know แล้วเขาเขาถามเอาอิหยังนำเราเนี่ยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ เอ้าลองจกพาสปอร์ตกับอัน อันตั๋วเครื่องบินให้เขา ดึงขึ้นมาเออฉันมีแค่นี้จังซี้แหมเว้าภาษาเจ้าของเนี่ยให้เขาเด้เขาก็ว่าโอ้
อาๆๆ
yes yes ว่าซั่นว่ายอยอว่าซั่นเยอรมันน่ะเขาสิว่ายอยอยายายังบ่รู้ล่ะเออ
เออ เออ
หั่นล่ะมันก็เลยเปิดเบิ่งมันก็เลยบอกว่าโอ้ว่าซั่นว่า
อา
มันก็ซี้ไปทางนี้เออเหมือนประมาณว่าคุณมาถูกทางสักครึ่งทางแล้วซี้ไปทางนี้มันสิมีมีตัว
อา อา
B ตัวบักใหญ่กับตัว A ตัวบักใหญ่
อืม
นางเลยบอกว่านี่ล่ะซี้ไปทางนี้แล้วก็ลิฟลิฟว่าซั่นลิฟลิฟว่าซั่นไปฮอด B น่ะลิฟลิฟว่าซั่น อ๋ออ๋อลิฟต์ลิฟต์ว่าซั่นเว้านำเขาบัดเนี่ยนางหัวสั่นฝรั่งน่ะฝรั่งน่ะหัวขวัญฉันเออหัวขวัญหนูหัวขวัญดารานี่ล่ะเพราะว่าเขาบอกว่าลิฟต์ลิฟต์ฮอดเออเหมือนบีลิฟต์ลิฟต์ว่าซั่นเจ้าของก็เลยโอ้โอ้ลิฟต์ลิฟต์ว่าซั่นคือหน้าตาแบบนี้เลยว่าเถอะมันตื่นเต้น เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นตัวให้กับพาสปอร์ตถือบัดนี้ถือถือไปบัดเนี่ยก็เลยว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะว่าซั่นเออเฮ็ดใส่นางน่ะนางก็โอ้โอ้โอ้ซั่นนางก็หั่นล่ะแล่นบัดนี้นางก็หัวฝึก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 เหลียวมาน่ะก็หัวใส่นางอยู่เด้ แล่นไปฮอดปุ๊บไปฮอดลิฟต์อีหลีตัวบีตัวบักใหญ่เมืองเกิงฝรั่งเต็มอยู่ เออเขาก็เห็นเฮาบัดนี้หอบท้องท้องคนมันมันก็ยังใหญ่ๆเนาะบัดนี้ก็เลย เขาเลยบอกโอ้ว่าซั่นเขาเห็นน่ะนะพวกฝรั่ง baby ว่าซั่นว่าคิดว่าเขามีลูกจังซั่นนะ baby ว่าซั่นสิมาโอ้เออเออ yeah yeah ว่าซั่น baby baby เออข่อยก็เลย
เนียนไปก่อน
ก็เลยเออเนียนไปเลยว่าเออ
ว่าเนียนไปก่อน
baby baby โอ้ว่าซั่นเฮาลากกระเป๋าแลนน่ะนะเออแบบมันท้องใหญ่เนาะเป็นคนหน้าท้องใหญ่อยู่แล้วนะ บัดที่นี่เสร็จปุ๊บ
หมายถึงว่าตอนนั้นอ้วน
อ่าฮะ
ตอนนี้ตอนนี้หุ่นดีแล้ว
บ่หนูเป็นคนหนูเป็นคนหน้าท้องใหญ่อยู่แล้วจะจ่อยหรือจะอ้วนหนูสิมีหน้าท้อง
ตอนนั้นขอใหม่ๆยังสิบอกหรือจัง
อ๋อ
อ่า
ไหนบอกเขาบอบอเนาะ
บัดที่นี่เออเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บบัดเนี่ยลิฟต์เปิดบัดเนี่ยลิฟต์เปิดก็แล่นเข้าไปอยู่นำฝรั่ง
อืม
เออฝรั่งก็เต็มอยู่มีชะนีผู้เดียวมีคนไทยคนเดียว หั่นละบัดนี้ลิฟต์มันก็ลง มันก็ลงอีหลีความรู้สึกมันสิเป็นวืดอิหยังจังซี้
โอ้ อืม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 
บัดที่นี่เสร็จปุ๊บมันก็เปิดออกบัดเนี่ยออกมาออกมาบัดเนี่ยออกมาออกมานี่ละออกมาจากลิฟต์บัดนี้บีนี่ละ ไปทางไหนเนาะบัดนี้คือพ่อน้องเอบอกว่าย่างซ้ายย่างขวาเออก็ก็เลยเห็นเห็นเห็นพนักงานเขากำลัง เข็นคนพิการแหมใส่รถเข็นก็แล่นไปหาอีนั่นอีกบัดเนี่ย
อืมอืม
ฮัลโหล I go to Thailand ว่าซั่นบอกน่ะมันก็ถามเกรดเกรดอีก
เออ
อิหยังอีกบ่นี่ว่าซั่น
เกรดเอเกอร์เด้
บัดที่นี่ก็เลยว่าเออ no ว่าซั่นบอกเขาน่ะ บัดที่นี่มันก็เลยว่าเออมันก็บอกว่า I don't know มันวาจั่งซี้บัดนี้เว้าใส่เฮาน่ะ I don't know ก็
เออ เขาบ่รู้เขาบ่รู้เรื่อง
เออบัดนี้มันก็ขี่มันก็ยู่รถเข็นไป เออบัดนี้รถเข็นก็แบบว่าอันที่ว่ามันเป็นแนวยางแบบเลื่อนๆเนาะ ยืนตกตะลึงอยู่บัดนี้งอกซ้ายงอกขวาตายแล้วกูผ่านด่านแรกยังด่านสองยังมาเจออีกจังซี้ บัดนี้คิดได้บัดนี้คิดได้ว่าพาสปอร์ตกับอันตั๋วเครื่องบินจกขึ้นมาอีกแล่นนำก้นเขาแล่นนำก้นอีเอ็นเข็นนั่นคนพิการไปนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วสันเว้าไทยเลยดีมันเย่มันว่า มันก็เลยเปิดมันก็เลยบอกว่าตรงไปเออซี่ไปทางหน้าเฮาหั่นล่ะมองที่มันอยู่เข้าไปหั่นล่ะโอ้
อืม
thank you thank you สั่นกันทั้งรถทั้งหลายเขาแล้วก็แล่นไปก่อนออกก่อนเขาบัดเนี่ย
อืม
ไปฮอดปุ๊บบัดเนี่ยไปเห็น A บัดนี้บ่ถามไผแล้วเด้บัดนี้เห็น A บัดนี้เบิ่งในนี่บัดนี้ A นี่มันต้องเป็นลิฟต์ขึ้นว่าซั่นว่าเออ
เอ เออ
เข้าไปเลยบัดนี้เออจักมันสิไปไสมันก็เปิดขี่ลิฟต์ A เสร็จแล้วมันก็แง่งออกออกไปฮอดปุ๊บไปเห็นด่านด่านที่ตมที่เขาสิสแกนคนออกนอกประเทศ โอ้ว่าซั่นดีใจ แล่นออกมาแต่ว่ายังไม่ถูกต้องอีกนะ
เอา
ไปเห็นใช่ไปเห็นที่เขาสิเลี้ยงคิวหนนะไปยืนอ่ะนะออก
เออเออเออต่อต่ออัน
ไปต่อนำเขาอีเมียเอ้ยบ่รู้เรื่องไปถามเออเห็นเขายืนเลี้ยงคิวบ่ถามบัดนี้มั่นใจ
ก็จะตรวจ เข้ามาติตรวจนั่นนี่ก็เออ เออเอาไปเลี่ยงมาเขาเลย
ไปยืนต่อเขากระโดนเติบ ไปยืนต่อเขานี่โดนเติบมาที่นี่ เอ้าเขาก็ยังสิปิดอันนี้แล้วจังซี่นะ
อ่าอ่า
แล้วมันมันคือบ่มีคนไทยอีหยังจังซี่ก็เลย เออไปไปไปถามบัดนี้เออไปถามเขาอีกบัดนี้
มันสิเป็นประเทศใดน้อว่าติ
จะเอาอะไรเนี่ย
ไปถามคือจังยามอีหยังนี่เราก็บ่รู้ว่าเออเออ Hello I go to Thailand ว่าซั่นมันก็เลยบอกว่าไปอีกบัดนี้มันก็ซี้ไปจังซี่ โอ้ยว่าซั่นเออก็ฟ้าวเพราะว่าเขาเสียเวลายืนต่อคิวนี่โดนเติบเด้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ใส่เนาะบ่
อืม
เวลานี่โอ้โหแบบบีบบังคับเลยสี่ทุ่มเขาก็ต้องไล่คนขึ้นเครื่องก่อน
อ่าอ่า
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแม่นบ่
อ่า
เสร็จปุ๊บอะเนี่ยก็แล่นไปอีกปะเนี่ยแล่นหิ้วกระเป๋าไปปุ๊บปะเนี่ยไปฮอดปะเนี่ยเห็นตำรวจปะเนี่ยตำรวจอีหลีตำรวจตมหั่นล่ะ
เออ
อยู่ฝั่งนี่เลี้ยงซ้ายไล่ปะเนี่ยดีใจฮ้อง ว่าซั่นแล่นเข้าไปหาตำรวจเดพาสปอร์ตให้ปะเนี่ยเขาก็ปั๊มปึ๊บ
มีผู้ซอยแล้วว่าติเออ
เออไปเออ
ความ ความพัดไอ้ความอันตมประเทศเขาเนี่ยออกไปได้ปุ๊บเนี่ยฮ้อง ขึ้นฝรั่ง ฝรั่งก็เลยเหลียวเห็นผู้ชายน่ะหึ
เออ
ไปได้พืชเออ
เออ
อ่าดีใจแล้ว
อ่าฮะ
เออเออ
เราดีใจแล้ว
เออ
เออ แล่นไปบัดนี้เบิ่งสั่นแล้วบัดนี้เกรดได้เกรดได้บัดเนี่ย
เออว่าลอง
ไปเถือกจบเจือ
เออ
ไปฮอดเป็นไปเห็นคนไทยดีใจไปเห็นเมียฝรั่งดีใจ คนไทยก็เลย เอ่อขอโทษนะคะ ใช่เอ่อคุณจะไปเอ่อ สี่ทุ่มประเทศไทยไหมว่าซั่นเครื่องบินอันนั้นอันนี้อะนะ เออใช่ว่าซั่นว่าเออกระถือก็ยังก็ยังถือคนดีแน่จังซี่นะ
อ่าเขาเจ้าเลยซอยแม่นบ่
จ้า เออบางคนนี่ก็เลยไปซื้อน้ำกินแล้วก็มานั่งสบายใจเชิมบัดเนี่ย
เออสบายใจแล้ว
โอ้ยบัดบ่คักเด้บัดนี้พนักงานเขาถึงเวลาที่เขาจะจะมาเช็คตั๋วฉีกตั๋วน่ะ
โล่งอก
เขามาแล่นไปหาเขาอีกฮัลโหล I go to Thailand เออจันอ๋อ
ถือบ่อย่างประมาณนี้เนาะเออ
yes เขาว่าพอจะ yes หั่นล่ะโอเค
เออ
อืมส่วงเลยแม่นบ่
โล่ง
สวงนั่งเลยบัดนี้ เขาก็เลยประกาศพวกเหมือนคนท้องมันก็สิมีภาษาไทยแน่เพราะมันเป็นเครื่องบินที่สิไปไทยจังซี้เอ่อคนที่แบบเออท้องเอ่อเบมี baby เบอร์หยังจังซี้เออเขาก็สิคัดเจ้าของก็ลุกขึ้นเออกระท้องหยังเขาก็ทำท่าบ่ดีเพราะเขาท้องว่ามีลูกแล้ว
มันมีไป สิพิเศษแน่เออเออ เออพิเศษเออ
อ่า
ทำท่าอุ้มท้องไปอ๋อ baby ว่าซั่นว่าเขาก็เลยโอ้โหว่าซั่นเขาก็เลยมาซอยได้บัดนี้ใหญ่เออ
เออ เขาก็แนะนำพาไปเออ
พวกฝรั่งเขามาซอย
พาไป
เขาก็เลยมายกกระเป๋าโว้วว่าซั่นสิบเจ็ดกิโลมันหนักไง
กระเป๋าหนัก
แล้วเบ baby ว่าซั่นว่าเออ
เห็นมาเลยจังได
baby ว่าซั่นว่าเขาก็ลากกระเป๋านางไปเลยเขาก็เชิญ โอ้ย ดีใจหลาย
เดี๋ยวเมื่อเมืองไทยแล้วกูว่าติ
แม่นแล้วที่ทีนี้เขาว่าเรามีท้องไงเขาก็แบบดูแลเราอย่างดีเขาก็มาลากกระเป๋าเราไปแล้วเขาก็ให้เราขึ้นก่อนไง
เออเขาก็เลยมาช่วยเรา
มัน take care อย่างดีเลย
ใช่เขาก็พายางเขาก็ไปเชิญนางตรงนี้อืมฮัดเข็มขัดขึ้นมาได้แล้วหัว
เออ กูรอดแล้ว
ท้องใหญ่ท้องใหญ่นี่มีประโยชน์อีหลีสั่นแล้วเขาก็จับกระเป๋าเพีย
เออคืนค่ะ
ขึ้นเทิงสั้นให้มันหนัก
เออ
เขาก็มีอันอะไรนะอันลูกเรืออะไรนะผู้ชายน่ะนั่นแหละเออเขาก็ยกขึ้นจนว่าป๊าดแล้วคิดเบิ่งว่าเฮายกเฮายกบ่ได้
คืนอัน เออเออเออ มาช่วยอันนี้ขึ้นไปให้ เขาก็เขาก็งงว่าอันเป็นหยังอันหูยอันมีเบบีคือได้ลากกระเป๋ามาได้หนักขนาดนี้
แม่นเขาก็ยันเฮาแท้งลูกแท้งหยังอุ้ยเขาดูแลแบบดีมากเลยเป็นพระราชา
เออเออ
เออเลยขี้โพเลยเป็น
เออ
บัตรบัตรสไลด์แท้เป็นหยังค่ะ
เออดี ขี้โพใหญ่
<laughs>
ท้องใหญ่
ก็ตีเนียนไปพอเพิ่นว่ามีเบบีไปแล้วก็เออเบบีไปเลยเลยเออก็เลย
ใช่ แล้วตอนตอนที่ขึ้นเครื่องอยู่เบอร์ลินน่ะนะขึ้นขึ้นสุดท้ายหมู่แล้วลากกระเป๋ามา แล้ววันนี้คือแบบมารยาทของคนไทยเนาะแล้วเขาสิยกขึ้นเองนี่ละแล้วมีฝรั่งนั่งอยู่นี่มันแต่ว่ามันซื้อหัวเขาเขาบ่ได้ตั้งใจสิใส่เขาเด้แต่ว่าก็ก็มีมีมีเลสในข้างในอยู่
เออ เออ
อืม
ก็เลยว่าอ่าอ่าฮัลโหลอ่าอ่าอ่าอีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังก็เนาะ
อะไร
อ่าอ่าขอโทษ เขาเอิ้นว่าไงอ่ะ
sorry sorry
Sorry
เออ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 นั่นละไปไปคิดเขาอ่าฮัลโหล
Sorry
sorry sorry คือฉันจะยกกระเป๋าข้ามหัวคุณไง
<laughs>
เพราะว่า เออฉันมันอยู่บนหัวคุณ
เออ
ฉันจะขอโทษคุณอ่ะ sorry sorry บัดนี้ไปคิดเขาฝรั่งก็เลยฮะโอ้โอ้ baby
อ๋อ
อ๋อค่ะอ่าเสียมันก็เลยลุกขึ้น
เออ
ยกกระเป๋าให้เฮาเฮาเลยโชคดีไปอุ้ยก็ดีแท้เสียที่จริงแล้วจะจะขอโทษเขาแต่มันอยู่บนหัวเขาอะนะเขาก็เลย
เออ
แต่เขาบอก
เข้าใจว่า
เขาคิดว่าเขา
ว่าเป็นเขาบอ
แมน
sorry อ่าว่าเขาแบบว่า
กว่าเป็น
sorry อันอันขอโทษนะคะยกขึ้นให้แน่สินะเออว่าเขาเขาช่วยเหลือเออ
เออเหมือน เขาสิเข้าใจว่าฉันนี่ขอความช่วยเหลือจากเขาจังเสียนะเขาเลยยกขึ้นให้
อืม
หันละเสร็จปุ๊บถึงประเทศไทยปุ๊บเขาเดินมาเลย ว่าคนนี้ baby ท้องเขาก็เดินมาเอากระเป๋า แล้วก็ลากไปให้เลย
อืม
ลากแล้วก็ออกจากเครื่องบินน่ะ ไปตรงที่แบบอันทางอันหันละ
ไหนเขาออกมา
เกตทางออกเออ
แมน
ไม่ใช่
โอ้ยยกมือไหว้เขาไหว้แล้วไหว้อีก
อืมเนาะเป็นประโยชน์ค่ะเนาะซีโฟนี่คือเป็นประโยชน์ค่ะแกฮะ
ดีใจหลายแมน อีเดเป็นประโยชน์เจ้าต้องมีเด้นมใหญ่บ่ค่อยเป็นประโยชน์ปานใดเด้
อ๋อ
เพราะเขาสิบ่สงสารเด้เขาสิว่าเฮา
เออ
สวยเซ็กซี่แต่แต่ถ้านมเล็กแล้วพุงเยอะเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์
เออ
พอดี
เขาสิซอยเขาทุกอย่างว่าเถอะ
พอดีไม่ พอดีบังเอิญว่าพี่ละดีไปไหนมีเพื่อนไงมันก็เลยสบายตัวเองเนาะ
อืม เออ
เออเดี๋ยวป้าผู้เดียวมันก็จังสิตัว
อันนี้กับเพื่อนคือกันแต่ว่าน้องเขามาก่อน
เข้ามาก่อน
อ่า
อ่า
เอาก็เป็นประสบการณ์เทื่อนั่นก็คือเฮ็ดให้รู้ว่า โอเค ถ้าตกเครื่องนู่นนี่นั่นคราวหน้า หรือว่าไปคนเดียวเนี่ยบ่ได้ย้านแล้วบ่ย้านเด้พร้อมที่
เพราะว่ามีเบบี
ใช่ไปเมืองนอกเนี่ย ไปยุโรปเนี่ยพร้อมที่จะไปคนเดียวได้ ถ้าวีซ่าผ่าน
เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเนาะ
เออใช่
ใช่
มาตรงนั้นแล้วย่างใส่ย่างเดียวมันบ่
เขาก็ต้องเขาต้องซอยเฮาแหละอย่างหน่อยนี่ก็คือแบบเออไอสิไปประเทศสมมุติเนาะไปคนเดียวเนาะก็สิไปบอกว่าเออ
อืม
I I สิไปบ้างได้ล่ะ
โกโกโก
I go
เออ
Italy I go
เออ
ก็บอกซ้ำนี่มันก็สิบ่ฮู้บ่ฮือ
เนี่ยก็ว่าไปเลยเนาะ
ฮู้แล้วเขา
ฮู้แล้ว
เนาะ
บอกภาษาบ่ได้ก็คือจังเขา
เออ
เออ
เจ้าสิเว้าไทยเขาเจ้าก็
go ก็แปลว่าไปบ่เออฉันจะไปเนาะแม่นซ้ำนี่เขาก็สิพอรู้หั่นล่ะ
คือเขาสิใบมือไหมเขาสิใบมืออ่า อ่าพี่น้องเฮา
จ้ะ
บ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวหัวอีหลีอยู่หัวจะว่าน้ำสิน้ำตาแตกอื อันนี้คือเรื่องเขาเอิ่นว่าประสบการณ์ใหม่ๆของชีวิต แต่ละคนมันต้องเจอพี่น้องเฮาเนาะนี่ล่ะดาราประสบการณ์ชีวิต
อืม
ไปประเทศนอกพี่น้องไปร้องเพลง กลับมาบัดนี้ได้กลับมาผู้เดียวน้องเขากลับมาก่อนนะคะ เป็นเหตุการณ์ฮาๆนะคะ ครั้งแรกทุกคนต้องเจอแบบนี้เนาะเอาละพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆบัดนี้ทีมงานเฮาสิกินข้าวแล้วเด้พี่น้องพาพี่น้องม่วนซื่นหัวแซวกับเรื่องขำๆพอให้พี่น้องได้ได้หัวได้ม่วนได้ซื่นเนาะพี่น้องเฮาเนาะ
ค่ะยังมีอีกหลายเรื่องพี่น้องเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
พ้อกันคลิปหน้า
แมนนะคะโปรดติดตามช่องหมอลำเพชรลำเพลินนะพี่น้องเฮาเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเฮาเด้อคนละหนึ่งติดตามโอ้กำลังใจสำคัญที่สุดพี่น้องเฮาเนาะตอนนี้เริ่มเข้ามาหลายแล้ว
<chuckles>
แล้วก็เอ่อติดตามความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาด้วยพี่น้องเฮาเนาะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนกินข้าวก่อนพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ใช่ใช่บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วพ้อกันใหม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>